กลับมาก็เอาฝนเอาพายุมานำเนาะ
โอ้ย จังเย็นเนาะ
เจ้าคุมเฮ็ด เฮือนกะบอดฝนตกแล้วมีแต่หม่องฮั่วพี่น้องเอ้ย บาดนี่ โอ้ย ว่าสอง
ใจอยู่
สามหม่องสี่หม่อง หม่องอันหม่องขอต่อนี่ว่าจัง หม่องอันเฮาต่อเสียนี่
มันยังพอสิได้ ต้องแปลงแน่ปีนี้
ต้องได้แปลง
ซื้อแผ่นเรียบ ซื้อแผ่นเรียบไป ซื้อแผ่นเรียบจัก มีแต่ให้พ่อมาวัดเบิ่งแหน่
หัวอยู่บ่มุมห้องเฮานะมุมหนึ่งบ่แซ่นนี่ แล้วก็สิหัวอยู่บ่องอันดอกไฟอะมุมหนึ่ง แล้วก็ไปหม่องอันว่าหม่องขอต่อนั่น
หัวแต่ใดแล้ว
หม่องขอต่อนั่นยาวเลย หม่องขอต่อนะ
บ่พอสิได้แปลงมันนี่แหละ ปีกายก็หากระซามาตูม
เสาไฟฟ้าหักบ่ อยู่บ้านไหนก่อนนะ
อยู่บ้าน โอ้ย แถวบ้าน แถวเมือง แถวอันว่าเมืองไซบุรี
เมืองไซบุรีบ่หั่นน่ะ
บ้านเรา
อ๋อ ลมคือสิแฮงแล้วเนาะ ไฟฟ้าหักพี่น้องเอ้ย เสาไฟฟ้า มันล้ม มันก็เลยนั่นเนาะ โอ้ย ตาย้านแฮง ฝนตกแต่ละปี ถ้าฝนตกหัวปีไปซี่นะ มันต้องมีแนวหักแนวเพอะพี่น้องเอ้ย แต่ละปีนะ
โอ้ ลมแฮงอยู่เนาะ
ปีกายนี่ ปีกายนี่เอาราคาคนไปปีกายนี่
ปีนี้สิรอดอยู่บ่ได้
จังว่าต้องซื้อ ต้องซื้อ เฮ็ดก่อนยามฝนเนาะ
เออ ธรรมดาเนาะ
ยามฝนมันยาม ฮอดยามฝนมาน่ะเป็นเฮือนบ่จัด <laughs> เป็นเฮือน
เฮือนเฮาบ่มีเพดานใช่ไหม
เออ ใครแน่แต่ว่าเฮือนเฮา
มีเพดาน มันเละ มันซุบ มัน โอ้ย มันลงแล้ว
จะมีเพดานน่ะลงแล้วเฮือนเฮาน่ะ มันหลายเทื่อหัวเลย นี่แบบว่าเฮือนเฮามันบ่มีเพดานน่ะ มันก็เลยแบบว่าหัวลงมา มันก็ลงมาเปียกอยู่ลุ่มพี้สินะ
เพดานบ่ได้แล้ว เพดานไปแล้ว
สบายดี สบายดีป้าลุง สบายดี FC เบิดสุขุสู่คนเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ หน้าตายังโศกเศร้าอยู่เลย ยังบ่ได้ทาหยังเลย ป้าลุงเอ้ย พากันออกมาแต่เช้าเนาะ บ่าวแสนกลับลงมาก็พอดีฝนมาพร้อมฝนพี่น้องเอ้ย มาพร้อมฝนน่ะ ตื่นเช้ามาก็เลยอันยั่วเพิ่นให้เพิ่นขึ้นรถพ่อมาเนาะ โดยขึ้นรถพ่อมา มาส่งเพิ่นกำลังออกมาแต่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไปต่อยา ไปต่อยาให้แม่ตู้ ยากินแม่ตู้พี่น้องเนาะ มึงไง เป็นตาย้าน ต่อมาอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง มึงไงยา แต่ละอย่าง ป๊าด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดอย่างพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ เต็มกำ ต่อยาที่ว่าแม่ตู้เพิ่นกินนะ พอดีเพิ่นว่า ໄຄແດ່ຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ດີຂຶ້ນຢູ່ເພິ່ນວ່າ ກໍເລີຍມາຕໍ່ກິນອີກລອບນີ້ແຫຼະ ຟັງເບິ່ງອາການອີກເນາະ ຖ້າວ່າດີກະມັນດີຂຶ້ນ ມັນເຊົາເລີຍ ກະຊິໄດ້ຢຸດນະພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ຢຸດກິນເນາະ ຖ້າວ່າມັນບໍ່ດີກະຊິໄດ້ເອົາມາຕວດຄືນອີກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ເລີຍໄປຕໍ່ໃຫ້ລາວເນາະ ພໍດີເບິດໄປ 900,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ 980,000 ຕໍ່ທິດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກິນໄດ້ທິດໜຶ່ງເນາະ. ລຸ້ນກ່ອນຫັ້ນກະເພິ່ນວາງໃຫ້ທິດໜຶ່ງ ລຸ້ນກ່ອນຫັ້ນກະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາເມືອກິນເພີ່ມອີກທິດໜຶ່ງເນາະ ເມືອກິນ ເພິ່ນວ່າແມ່ຕູ້ລາວວ່າດີຂຶ້ນຢູ່ ກໍເລີຍມາຕໍ່ໃຫ້ລາວກິນອີກເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດີຂຶ້ນຢູ່ ຫາຍໃຈກໍສະບາຍກວ່າເກົ່າລາວວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຊິພາກັນກັບເມືອເຮືອນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນເນາະ ແລ້ວກໍຈັ່ງຊິໄດ້ເອົາອອກໄປໃຫ້ລາວຢູ່ນາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດືອນນີ້ຕໍ່ສອງ ໂອ້ ເດືອນນີ້ໜັກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເດືອນນີ້ ຕົກມາເດືອນນີ້ ໂອ້ ມີແຕ່ຢາກັບຢາເລີຍເດືອນນີ້. ໃສ່ ພໍແຊນ ມາກໍເອົາຝົນມານຳເລີຍເນາະເຈົ້າ. ກັບມາກໍເອົາຝົນເອົາພາຍຸມານຳເນາະເຈົ້າເນາະ. ກັບມາກໍເອົາຝົນເອົາພາຍຸມານຳເນາະ.
ໂອ້ຍ ຈັ່ງເຢັນເນາະ.
ຝົນກັບພາຍຸ ໂດຍ. ໂອ້ຍ ໂຍ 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 ມັນຫຍັງ
ຂັບລົດກັນແນມ ພີ່ຢ່າກົວ.
ອອກມາແຕ່ໂຮງຮຽນແນ່ເນາະ ລາວພ້າວໄດ້ ລາວສວຍແລ້ວວະ. ພຸ້ນນະ ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ພາກັນດິວມາເລີຍ.
ພາຍຸເມື່ອຄືນນີ້ ພາກັນ
ພາຍຸເຂົ້າໂລດ ພາກັນນັ່ງຢູ່ຄົວຜູ້ກັບລູກຜູ້ເຈົ້າຄຸມເຮັດ. ເຮືອນກະບອດຝົນຕົກແລ້ວມີແຕ່ໝ່ອງຮົ່ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ ໂອ້ຍ ວ່າສອງ ສາມໝ່ອງສີ່ໝ່ອງ ໝ່ອງອັນ ໝ່ອງຂໍຕໍ່ນີ້ວ່າຊັ້ນ ໝ່ອງອັນເຮົາຕໍ່ເຊຍນີ້.
ພໍຊິໄດ້ ຕ້ອງແປງເດ້ປີນີ້.
ຕ້ອງໄດ້ແປງ.
ຊື້ແຜ່ນລຽບ ຊື້ແຜ່ນລຽບ ໄປຊື້ແຜ່ນລຽບຈັກ ມີແຕ່ໃຫ້ພໍ່ມາວັດເບິ່ງແຫຼະ.
ແຜ່ນລຽບບໍ່? ມັນເປັນ
ຂ້ອຍຊິຊື້ມາແລ້ວ ມີແຕ່ວ່າເອົາຈັກແຜ່ນ ປະມານຈັກແມັດຈັກແມັດນະບອກ. ຂ້ອຍຊິຊື້ມາໃຫ້ດອກ ບໍ່ຍາກດອກ.
ມັນເປັນແຜ່ນລຽບຕິ?
ຂ້ອຍຊິສັ່ງມາເອງດອກແຜ່ນລຽບ ມັນກວ່າເຮົາສັງກະສີ.
ໂດຍ
ຂ້າງເອົາມາໃສ່ນະ.
ມັນຕ້ອງໃສ່ອັນມຸມ ມັນຊິຮົ່ວຢູ່ບ່ອນມຸມຫ້ອງເຮົານະມຸມໜຶ່ງບໍ່ແຊນ ແລ້ວກໍຊິຮົ່ວຢູ່ບ່ອນອັນດອກໄຟອະມຸມໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໄປໝ່ອງອັນວ່າໝ່ອງຂໍ້ຕໍ່ນັ້ນ ໝ່ອງຂໍ້ຕໍ່ນັ້ນຍາວເລີຍ ໝ່ອງຂໍ້ຕໍ່ນະ.
ພໍຊິໄດ້ແປງມັນນີ້ແຫຼະ ປີກາຍນີ້ກໍຫາກະຊາມມາຕຸງ.
<laughs> ໂອ້ຍເນາະ ພາກັນຢ້ານລົມມາ ແລ້ວກໍອັດປະຕູໄວ້ ພາກັນໄປນັ່ງຢູ່ຄົວຜູ້ກັບລູກສອງຄົນກໍຈອດຢູ່ ລົມແຮງອີ່ຫຼີເດ້. ຕອນລົມແຮງນະ ເຈົ້າຢູ່ໃສຕອນນັ້ນ?
ຢູ່ລົດນີ້ແຫຼະ.
ນັ້ນນະ ຂັບລົດບໍ່
ຂັບລົດແຫຼະ.
ອາດ
ໄປມາບຸ້ມບຸ້ມ.
ข้อยยังว่าโอ้ยบ่เซ็นขับรถกะหยุดกลางข้างทางก่อนไข้ดอกว่า บัดข้อยก็บ่กล้าเปิดโทรศัพท์อีกได้ข้อยก็ปิดไว้เลย ปิดสัญญาณไว้เบิดเลย บ่ได้เปิดหยังย่านแล้วข้อยก็ฝนตกใหม่ซ้ำเนาะ
พอเรื่องมามา
เข้า ฟ้าเหลื่อมนะคืนนี้ คือจังว่าข่าวว่า อันนั้นบ่เซ็นไฟไอ้เสาไฟฟ้าหักบ่อยู่บ้านใดก่อนนะ
อยู่บ้าน โอ้ย แถวบ้าน แถวเมือง แถวอันว่าเมืองไซบุรี
เมืองไซบุรีบ่หั่นน่ะ
ฟ้ารับ
อ๋อ ลมคือสิแฮงแล้วเนาะ ไฟฟ้าหักพี่น้องเอ้ย เสาไฟฟ้ามันล้ม มันก็เลยนั่นเนาะ โอ้ย ตาย้านแฮง ฝนตกแต่ละปี ถ้าฝนตกหัวปีไปซี่นะ มันต้องมีแนวหักแนวเพอะพี่น้องเอ้ย แต่ละปีนะ
โอ้ ลมแฮงอยู่เนาะ
ปีกายนี่ ปีกายนี่เอาราคาคนไปปีกายนี่
ปีนี้สิรอดอยู่บ่แหละเนาะ
จังว่าแหละนะ ปีกายนี่ มันกิ้วปีกายนี่แหละของเฮามันจังหัวปีนี้นะ แถวอันว่าทางห้องเฮานะ
มันหัวมาแต่ใดแหละ
กับมัน
มันงึงมันเลย
มันอันหลังกะสีมันงึงเนาะ มันเป็นใดๆ มันเก่าวะ มันเก่าแน่แหละ ได้แปลงนะปีนี้ บ่ได้แปลง ตกยามฝนมาแล้วมันสิบ่เป็นตาอยู่นะ
แผ่นเรียบ
แผ่นเรียบ ซื้อแผ่นเรียบมาใส่เอาเนาะ แต่ว่าโตหลังกะสีเก่ามันน่ะ มันก็ยังบ่ได้เป็นหยังหรอก โตน่ะ โตลบโตหยังมันน่ะนะ อันที่ว่ามันเฮ็ดให้หัว
ซื้อมาให้อันนั้น มาห้องให้จัก ซื้อแผ่นเรียบประมาณจัก ไปกะเอาก็ได้ ไปกะเองก็ได้ แล้วก็ซื้อมาใส่ใหม่ มันจะประมาณจัก
ก็ซื้อกะต้องซื้อ ต้องซื้อเฮ็ดก่อนยามฝนเนาะ
เออ ธรรมดาเนาะ
ยามฝนมันยาม ฮอดยามฝนมาน่ะเป็นเฮือนบ่จัด <laughs> เป็นเฮือน
เฮือนเฮาบ่มีเพดานใช่ไหม
เออ ใครแน่แต่ว่าเฮือนเฮา
มีเพดาน มันเละ มันชุบ มัน โอ้ย มันลงแล้ว
จะมีเพดานน่ะลงแล้วเฮือนเฮาน่ะ มันหลายเทื่อหัวเลย นี่แบบว่าเฮือนเฮามันบ่มีเพดานน่ะ มันก็เลยแบบว่าหัวลงมา มันก็ลงมาเปียกอยู่ลุ่มพี้สินะ
เพดานบ่ได้แล้ว เพดานไปแล้ว
แม่น ให้บัดนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าฝนตกลงมาแล้วพากันจมเรื่องเฮือนนะบัด
<laughs>
เออ จมเรื่องเฮือนแล้วบัดนี้ โอ้ยเนาะ เมื่อยนำเด้ ต่ออีต่อยากับพ่อเฮงอะเนาะ
อย่างนั้นพอสิได้ พอสิได้เฮ็ดเด้ ได้มาบัดใช้จ่ายครอบครัวนั่นนี่เบิดไป มันมาบ่ได้
คือว่าประหยัดอยู่เนาะ ใช้จ่ายก็คือว่าเบิดไปนำเงินก็ได้ เบิดหานำก็บ่ทัน <laughs> ดีแน่แต่ว่าอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ดีมีแฮง เฮาบ่ได้ไปหาหีดหาหมอนะ ดีที่สุด เป็นลาภอันประเสริฐสมเพิ่นว่า แต่ว่าเป็นมาแล้วก็ โอ้ย อุกใจ
หัวดีเนาะ หัวลูกนี่
พุ่นละบัดนี้พี่น้อง
เดี๋ยวเนี้ยมันหัวคักๆ สิถ่ายให้เบิ่ง
มันหัวคักๆ <laughs> มันหัวคักๆ โอ้ย ยังสิให้มันหัวคักๆ อยู่บ่เดี๋ยวนี้ แปลงก่อนแล้วเฮ้ยเนาะ หัวคักๆ ก็มีหม่องอยู่แล้วเฮ้ยวะ
ยังไขใหม่ได้บัด
แล้วบัดนี้สิไป เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก็สิเอายาออกไปให้อันตู้เต้นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เราก็เบิดได้นี่ เราเบิดแต่วานนี่ มื้อนี้เราก็สิเอาไปกินต่อเนื่องกันเลยนะพี่น้องเอ้ย โดยที่เข้าทางบ้านเฮาแล้วสิได้อันโจ๊ะโจ๊ะไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ จักหน่อยสิฟ้อนหมอลำแล้วบัดนี้ เข้าทางบ้านเฮาแล้วนี่ <laughs> เต้นเดาะเต้นลองเมือแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ฝนตกซ้ำเนาะ ตัดภาพมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้ว พ่อตู้อ้วนกำลังมาฮอดเมื่อยๆ เลยเนาะ
กำลังมาฮอดว่าสุกรถมาแปลงเลย
โอ้ยเนาะ
ว่าสิมาเอายานำลูก มันใส่มันรถมันเสียแล้วนี่
แล่นมาฮอดไสล่ะ
มาอยู่เนาะ เลยมานาน้อยเดียวหนึ่ง เลยออกจากเถียงมาบ่ได้ไกลปานใดก็ เดี๋ยวเบิ่งเป็นกลัวกลัวอยู่บาดนี้ โชคก็แต่ก็แต่พ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีก่อน
โดย สบายดี
สบายดี
ย่านแต่ได้ย้อนเนาะ รถกะเนาะ
ย่านแต่ได้ย้อน มื้อวานนี่ก็สุกมาป่วยคือหนึ่งแล้วบัด เขาเฮ็ดให้บัด ว่ามันสิพอได้หันน็อตหน่อยหนึ่งบัด ไปบ่ใกล้สิฮอดเถียง มันเป็นเอาอีกแล้ว เป็นอีก
มื้อนี้เพิ่นว่าเป็นนำหยังมันมื้อนี้
น็อตขาดพุ่นน่ะ น็อตขาดกับอันโตจอดเบิ่งสเตอร์น้อยนั่นมันลิ่นแล้วพุ่นน่ะ ต้องได้จอดใหม่แล้วก็ใส่น็อตใหม่พุ่นน่ะ
สามเทื่อนี่เหรอบ่ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ ค่าเกี่ยวข้าวมานี่
สามเทื่อแล้ว
สามเทื่อ สี่เทื่อนี่
แหละ นี่แล้ว
แปลง
ชุดนั้นก็เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนหยังหมดทั้งหน้าทั้งหลัง หมด 700,000 ปลาย มันนี่จัก
ขี่บ่ทันได้พอเดือนมันยังเป็นอีกได้เนาะ
เป็นอีกแล้ว
ว่าโทรให้ตู้อ้วนมาเอายา พี่น้อง
มาเอายานั่นน่ะ ไปให้ตู้เต้นอันนี้ก็
ต่อยาให้แม่ตู้
ต่อยาให้เพิ่น
มาว่ารถตายอยู่กลางทาง
รถตายอยู่เหือแตกเหือแตนปานอาบน้ำพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ ใจสิบาปแล้ว
หัวใจจนตอดตุ๊บๆ เลยเพื่อสิฮอดเนาะ
ย่านลมเมื่อคืนนี่ก็พอแฮงเลยมาชุกรถ
ย่านลมคืนนี่ก็พอแฮง มันแถมใส่ ตื่นมาเช้ามาก็ชุกรถอีก โอ้ย ยังตื่ม
หัวเข่าสั่นไปดิ เป็นได้จะลมมันละอยู่หน้าคืนนี่
โย ว่าอะไรกัน สมควรเติบอยู่ ง่าไม้ง่าตอกต้นสิหักพุ่นแล้ว คิดว่าแปลมันเกลือเข้าหมาน้อย หมาน้อยตัวเล็กพบกับซานบ่ มองกี่พุ่นกี่เพื่อฮุบพึ่ง
เพิ่นก็ว่าน่ะ มันพัดเข้ามาคืนนี้ยังบ่ได้ถูเลย หมอกกันตอนอยู่
ฝนก็บ่ได้แฮงปานใดนะ แต่ว่าลมหลาย
ลมติ ลม
แม่น ลม
มาหมากม่วงหล่นเบิดบ่
หล่นเบิด หมากม่วงน้อยอันเห็นนะ
อ้ายเนาะ ตายเสียดาย
ซ้ำคนฮูดถิ่มพุ่นแล้ว ป้านดินดำเขียวต้นอยู่
เสียดายเด้เนาะ
อ้าย แต่ว่าพลึกดีดอนี่ว่า
กำลังจับเนาะ
มันบ่ยากง่ายนะ ย่านหลังเถียงหมดแล้วเมื่อคืนนี่
เดี๋ยวนี้ก็หัวลึกทึกนึงน้อง ผู้พากันไล่เอาโต้งตะพื้นตะพื้น
สีก็คือว่าเงื้อมบุรุบ่มบ่มบ่มนำมันนั่นป๊าดโลด
ตกลงมาแล้วเนาะ บัดนี้ก็หัว
โย่เบิดเลยอย่างกะ
เฮ้ย สิไปเลยบ่
แต่ที่ว่าสิไปเอารถก่อนว่า มาสิมาเอาข้าวเปลือกไปให้ไก่พร้อมบ่
เออ ขึ้นเอาได้ซะข้าวเปลือกนะ ยัง โอ้ย สิไปเอารถแล้วก็โง่มาเอาข้าวเปลือก
เอาข้าวเปลือกก่อน
เออ สบายแล้ว สิเอาเงินให้ พอได้ไปจ่ายค่ารถเพิ่น พี่น้องเอ้ย
อย่าว่า โอ้ย ว่าจักอันใดย่าเนาะ
เนาะ รถฮุบพึก
รถก็รถเฒ่าแน่ รถมันรถหัวแหละพวกอีก เดือนนี้บ่แม่นสามเทื่อแล้วบ่ คือบ่เดือนหลังนั่นเนาะ
เดือนหลังนั่น ตั้งแต่ปีใหม่มานะ มาแล้ว ตั้งแต่ปีใหม่มา
เดือนนี้ออกมาสิได้สองแล้ว
สองเทื่อแล้วเปงเนาะ
สามเทื่อแล้ว
เดือนนี้นี่สองเทื่อนี่
สองเทื่อนี่เดือนนี้
มันเฒ่าแล้ว มัน
เดือนหลังพุ่นก็เทื่อนึงหา
แปลงดูได้มันก็นั่นแหละเนาะ
เออ
อะไหล่มัน
รถ 15 16 7 ปีแล้ว
อะไหล่มันเก่าเลยพี่น้องเอ้ย มันก็เลยเสียบัดเนาะ มัน ซั่นเขาก็บ่ได้ขายใหม่แล้ว
แม่น
เออ เบิ่งเอาเงินให้ตู้ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ
ยังว่า โอ้ย
จ่ายค่านั่นค่านี่จะตกใจว่ามื้อนี้ โอ้ยเนาะว่า มาว่าสุกรถมาอีกว่าเดี๋ยว
โอ้ย ว่าสิมาลักเอา เออ เพิ่นดึกใส่รถมันเป็นอีก โอ้ยพี่น้องเอ้ย ยังว่าซะประกอบมาบาทนี่ก็บาทหนึ่งตัว เออ
แม่น น้ำ แม่นน้ำผึ้งแม่ตู้นะ
น้ำผึ้งของ
เพิ่นลืมแน่เนาะ ว่าอยู่ เอาซื้อน้ำผึ้งมากินกับบักนาวคือ
เลยว่าเอาน้ำผึ้งมาให้หน่อยเด้อ
<laughs> ซื้อน้ำผึ้งมากินกับบักนาวคืออยู่เฮือนอยู่ละบาดนี้วะ
อย่างดีดีนี่เนาะ บ่ได้แม่นของปลอมเด้
จังว่านี่นะ
ของแท้โดนนี่มีฮอด
ของอันเขาเจ้าก็จักแท้จักปลอมนะ เขาเจ้าเฮ็ดขายเนาะ เขียนไปนะ
จังว่านี่แหละ เท่าใด
จึงลืมแหละ ซื้อปนกันกับขนมมานนลืมเบิ่งบิล อ่ะ อันนี้เพิ่นชบ เพิ่นชบ เออ แม่นไปปิ้ง
เออ ขอบใจหลายๆ
อ่ะ พอได้แต่
ไปก็กินผู้เดียวแล้ว อันนี้ก็ตู้เต้นบ่ได้กินนำ
เอา บ่ได้กินบ่ฮะตัวนี้
เออ ขอบใจหลายๆ เนาะ อันนี้ก็เงินลูกเอาให้ พอได้ไปให้ค่ารถ
บ่แม่นว่าเฮ็ดหยังได้เดี๋ยวนี้
เออ ไปให้ค่ารถ เอารถมาปัวอีก
เดี๋ยวสมันบ่พอก็มากระต่ายโตนเต้านะบาดนี้
เออ
เพิ่นยัง
บ่พอบ่เฮ้ยเนาะ
มันยังบ่ได้บอกว่าเท่าใด
ยังอยู่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งนั่นฮู้แล้ว ตัวเข่งนิ้วน่ะ 30 หากแต่ว่าตัวคำมันบ่ขาดอีกพุ่นน่ะ เอาพรเบิ่งหมู่นั่นน่ะ เจ็ดแปดอัน พุ่นว่า คือว่ากูโลกูเก๊กกูเก๊กเบิดบ่เอาแล้วตัว
เข่งนิ้วติ เข่งนิ้ว เอ้า ตัวมันเป็นอันติดบ่ได้นี่ซะ
อันที่บ่ได้นั่น เฮ็ดได้แล้ว แล้วหากยังบ่ได้ถามมันน่ะนะ ยังมาพี่ก่อน มันยังปัวจักเขาอยู่เด้
จะว่าแพงกูหันบ่จัก
บ่แพงเนาะ
ถ้าว่ามันบ่พอก็มาขายข้าวตื่มเอานะ บัดนี้มันเบิดแล้วเด้
เออ ຈັ່ງວ່າ ໂອ້ຍ
ໃຊ້ຈ່າຍຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍແນວ.
ອີກລົດກໍວ່າຊ່າງເປັນ.
ບໍ່ແມ່ນຊ່ວຍ ມັນເກົ່າ. ລົດເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເປັນມັນເກົ່າເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າຊ່ວຍດອກ ມັນເຮົາໃຊ້ເຫິງແຫຼະ ມັນກະເກົ່າ ແລ້ວມັນກະເສື່ອມສະພາບໄປນຳ.
ໂອ້ຍ ມຶງບໍ່ຈັກທຸກຈັກຍາກເນາະ ອັນນີ້ແຕ່ວ່າປົວແລ້ວປົວອີກນີ້ວ່າ.
ກິນເບິ່ງ ຈະມາ ຈະມາລາວ
ບໍ່ໄດ້ອີກ
ຈະມາລາວກິນຍັງບໍ່ໄຄ ກິນເບິດນີ້ແລ້ວ ຈະມາຍັງມຶນຄືເກົ່າ ແມ່ນໄປກວດຄືນເພິ່ນບອກ.
ເພິ່ນບອກນະ.
ແມ່ນ ໝໍເພິ່ນບອກວ່າ ຖ້າວ່າກິນເບິດນີ້ແລ້ວນະ ຍັງມຶນຄືເກົ່ານະ ຍັງໜາ ຍັງນັ້ນຄືເກົ່າຢູ່ນະ ແມ່ນໄປກວດຄືນເພິ່ນວ່າ.
ດູບາງທີລາວວ່າ ໄຄແດ່ເດ້ ຫາກບໍ່ມີຢາຕໍ່ລາວ ລາວຊີ້ນະ.
ລອງກິນເບິ່ງເບິດຊຸດນີ້ ເທື່ອມັນເຊົາກໍມີ.
ໜ້ອຍໜຶ່ງຫົວກໍລາວ ຊາກໍຊາມຶນໆ ຍັງໜ້ອຍໆນະ ລາວວ່າຊີ້ນະ.
ກິນແບບເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ແມ່ນວ່າຢາແບບເກົ່າ.
ແບບເກົ່າບໍ່?
ແມ່ນ ກິນແບບເກົ່ານະ ແບບເກົ່າເລີຍ ກິນແບບດຽວກັນເລີຍນະ ກັບເພິ່ນໃຫ້ກິນ.
ເທົ່າໃດໄປຕໍ່ເຊົ້ານີ້?
ພໍດີ 980,000 ໂຕນີ້ກະ
980,000.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ທຳມະດານີ້ກະເນາະ ເກືອບຮອດລ້ານອັນນີ້ກະ.
ຍັງເດືອ ຍັງທອນມາ ໃຫ້ເງິນລ້ານໜຶ່ງ ທອນມາ 20,000 ນະ. ໃຊ້ຈ່າຍແຕ່ລະຖ້ຽວ ເວົ້າຢູ່ ໃຄແນ່ ພາກັນເວົ້າກັນຢູ່ກັບພໍ່ໂນນວ່າ ດີແນ່ແຕ່ຢູ່ດີມີແຮງເນາະເຮີ້ຍ ວ່າຫາເງິນໄດ້ໜ້ອຍກະໃຄແນ່ວ່າເຮົາປະຢັດໃຊ້ໄປກະຍັງວ່າບໍ່ກຸ້ມໃຈວ່າ ຈຳວ່າບໍ່ຢູ່ດີມີແຮງແລ້ວມັນຄຶດອຸກໂລດວ່າ.
ເງິນກໍຫາຍາກ ບາດສຸຂະພາບຮ່າງກາຍມັນບໍ່ແຂງແຮງນະ ຍັງລອຍທໍ້ລົງອີກ.
ໄປ ເດີນທາງປອດໄພ.
ປອດໄພຢູ່ ຂັບລົດບໍ່ເປັນຫຍັງອີກເນາະ <laughs> ກໍເປັນແບບຄືວັນທີ່ວ່າແປງເສຍ 10,000 ກີບ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ຂີ່ໄປບໍ່ຮອດນາແທ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຮອດບັດຊິປົດເລກຂຶ້ນເລກສອງ ບັດບ່າຍຂຶ້ນແຈຄັນນາ ບັດຫຼັງກລວດກລວດນີ້ຄືເກົ່າ.
ມັນເປັນນຳອີສັງເນາະ.
ຈັກເປັນນຳຫຍັງແລ້ວ ເປັນນຳຊະຕາກຳຂອງຄົນເຖົ້ານີ້ກັບມັນລົດຂີ້ຮາກນີ້ແຫຼະ <laughs> ມັນປະກອບກັນເບິດ.
ໂອ້ຍ ສາດເນາະ.
ໂອ້ຍ ເບິດແລ້ວເບິດໜຶ່ງວ່າ.
ໄປ
ຕາຍດອກອັນນີ້
ສູ້ໆ ເຮັດໄດ້ຊະ ຕາມໃຊ້ຕາມບໍ່ມີແລ້ວ ໄປ.
ບໍ່ແມ່ນແລ້ວນີ້ວ່າ ຕາຍແລ້ວນີ້ວ່າ.
ເອົາ ສະບາຍດີປ້າລຸງເລີຍເນາະ.
ສະບາຍດີເນາະ.
ໂດຍ ໄດ້ຍ່າງໄປພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ຍ່າງ
ເຮົາໄປສົ່ງບໍ່?
ຍ່າງໄປຫາລົດພຸ້ນແຫຼະ.
ໃຫ້ເຮົາໄປສົ່ງບໍ່? ຢ່າດອກຕິ.
ບໍ່ ຢ່າດອກ.
ອອກກຳລັງກາຍ. ເອົາ ສະຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ລຳລາປ້າລຸງໄປເດີເນາະ. ໂດຍ ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ບໍ່ໄດ້ໄປຢ້ຽມຂອງລາວເລີຍເນາະ ລຸງກໍເນາະ.